โอเค สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับเพจ VG card shop นะ วันนี้ก็จะเป็นการเล่นกันใน
ชุด
clan Vanguard V ของชุด บี ทีศูนย์
บีที
สอง นะ
อ่าฮะ
ของ Shadow Paladin นะครับ
ขีดอะไรอ่ะ
กับเปล
กับ Pale Moon
เพียมูล
ในกล่อง
นะ
กล่องเดียวกัน
เดียวกันเลย
กล่องเดียวกันเลยนะ
ขีดหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง
อ่าก็ของ Pale Moon นี้ Imaginary Gift เป็น
เป็นอ่า Excel
Excel นะ
เซล
อ่า
Excel แถวหน้าจะได้เพิ่มนะส่วนของ
อ่า
Shadow Paladin ก็จะเป็น Force นะครับ
เป็นฟอสนะคือซื้ออย่างละสี่ได้ทั้งสองเลย
โคตรดีอ่ะ
อ่าแต่ของ
อันนี้มันดี
อัน
ของ Shadow Paladin ต้องไปซื้อ
ต้องซื้อที
บีที
ซื้อบิทีดีนะอ่า
อีกสองกล่องเนอะ อ่า
กล่องเดียวก็ได้ทีดีนะ
เกะกล่องเดียวก็ได้
อ่ากล่องเดียวก็ได้เนอะโอเค
โอเคเพียวมูลเป็นฝ่าย
ถ้าฟลุก
อ่าไปเริ่มก่อนเนอะ
เริ่มก่อนต่อรอ
ถ้าฟลุกโชคดีได้บัตเตอร์บัคอีกใบหนึ่งจากหลังกล่องก็สี่
โอ้โห นั่นเลยเรียบร้อยเลย ride skill อ่า skill ตัวเริ่มก่อนเมื่อถูก
อืม
ride จั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ skill ไอเกตหนึ่งตัวนี้ก็คือเมื่อลงสนามจากมือ soul charge หนึ่ง
อ่า
ผ่าน turn
ตัวตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวไลท์แรกที่เหมาะสม
เหมาะสม
ของมัน
อ๋อ โอเค รอ
ผมกะไว้แล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะ
คุณไม่อ่านชื่อตัวละครคุณ
โอ
เพราะมันแข็ง
คุณคุณพลาดแล้วนะ
ช่างมัน
คุณไม่อ่านชื่อตัวละครนะ
อ่ะ ride ปลาสีดำชาลอนนะ
นี่ นี่ไง
ชื่อตรงตัวไหม
อ่านี้ เมื่อลงสนาม
เดี๋ยว
เป็นช่อง rear เนอะ
เทคนิคกัน <laughs> ผู้เบา
อ่าถูกเทคถูก ride ได้จั่วนะ เออแล้วก็นี้เมื่อลงสนามด้วยค่า cost ด้วยความสามารถของคุณเนอะจ่าย soul จะได้หงาย dam เนอะ
ใช่แต่ต้อง
นะ
แล้ว
ลงเรียนนะ
ต้องลง rear เนอะได้บวกสามพันเนอะโอเค
ก็บวกสามพันด้วย
อ่ะ
ฟาเลต
ตีเลยตีเลยตีเลยเดี๋ยว
ตีเลย
ไม่ป้องกันนะ
ไม่ป้องกัน
draw trigger
yes โอ้มัน
จั่ว
คืนของผมเนี่ยนะ
อืม
ตะโรโอ้โหหมดเด็กแล้ว ไลท์เอา
นี่ไง
skill เกรดสองก่อนก็คือ
ไนโตรแจ็คเกอร์
เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดสองใบบนสุด
อืม
นำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul และที่เหลือไปเรียงใต้กองการ์ดและ skill เกรดหนึ่งก็คือเมื่อถูก ride ทับสามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนมือสุดเข้า soul เพื่อ soul charge หนึ่งและคุณสามารถ call การ์ดที่ถูก soul charge ลงได้
อ๋อคืออ่ะก็อ๋อคือเอาจากมืออ๋อคือ
เข้า
แลกกัน
เอาในมือเข้า soul
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้
แลกกันแลกกัน
อ๋อในมือเข้า soul แล้วจะเอา
มือเข้าโซสาวโซออกมา
แล้วก็เอาไว้เนี่ยเข้า soul นี่แล้วก็สามารถนำการ์ดที่เพิ่งเข้า soul call มาได้
อ๋อ
เทคมันเขียนไว้แบบนั้นอ่ะ
เอาแล้วในมือเข้า soul ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพื่อจะได้ call ไงเสียหนึ่ง
อ่าอ่า
เห็น
อ๋อ
หนึ่ง
ไหมเติมโซอย่างรวดเร็ว
อ่าอ่า โอเคเอาตะกี้ที่เขาเขาช็อตเขา
อ่ะ
เนี่ยผมผมใช้ไอ้นี้ก่อนเทค
ยังยังเนี่ย
เออ
ใช้เทคล่าง
เทคเทคเทคเกตหนึ่งอ่ะก็คือเมื่อถูก
โอเค
ride สามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนมือสุดเข้าสู่ soul
อ่า
เออ
เพื่อ soul charge หนึ่ง
อ่า
เออ
และสามารถ call การ์ดที่ถูกชาร์จลงได้ สุดยอด
อ๋อ
แล้ว skill นี้เข้าสนาม
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดสองใบบนสุด
ทำนี้ก่อนอ๋ออ๋ออ๋อได้เอานี้เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว เข้าสู่
อืม
เรียงได้กองการที่เข้าสู่โคตรดีเลยวันนี้อย่างเก่ง
แป๊บแป๊บเห็นไหม soul เต็ม
อืม
soul reset
โท reset อ่ะ
<laughs>
นั่นนี้อ่าสิบแปดสิบเจ็ดไม่เข้าอยู่ดีวะ
ตัวนั้นเลดได้ soul charge นะจ๊ะ
ไม่มีทางยิง
แต่เดี๋ยวเขาบัตเตอร์ดาร์กนะ
เขาก็ต้องเรียก retire ผมก็ต้องเรียก retire หนึ่งอยู่ดี เริ่มเลยพี่
อืม
ตี vanguard เก้าพันหมื่นหนึ่งมิด ใช่ป่าวะหมื่นห้ามิด
หมื่นห้า
อ่าไม่ป้องกันไม่ป้องกัน
ทิ้ง
เออดอทิเกอร์
ดอเผาข้าง
ดอกคืน
เออไม่มีอะไร
สวยเลย
สิบเจ็ดยี่สิบสองไม่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
โอเคไม่ป้องกัน
ผ่าน turn
โอ้โหตัวดีด้วยนี่ตัวเล่นเลยอะ
อืมอ่ะ
เติมมือเติมบอร์ด
อาเทิร์นรอ
หมาเปล่า
อะไรวะ
จงออกมา
ร่างอวตารของฉัน
เอาตาบูชี
ไลท์บัสเตอร์
บัสเตอร์ดา
บาสดานักลอง
ดาร์ค เคาน์เตอร์บัสหนึ่งคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ
รีไทายเรียกการตัวเอง จิ้งรีไทายแล้ว
ไอเทคเทคเทคสองมันใช้ตอนตีว่าตอน main phase อะ
นี่ active ไงเทค
ก็
สองต้อง active ต้อง
active active ตอน main
ต้องใช้ก่อน
ตอน main นะ
อ๋อก็ต้องหาการ์ดยิงอีกหนึ่งตัว
ก็คือ
มีความอยู่พอดีเลย
ทิ้งมือ
ขออ่านหน่อย
ยังไงเขาต้องเขาต้องบอร์ดว่าไงเขาถึงจะได้ twin ไหม
อืมนี่บัสเตอร์ดาร์กอีกใบหนึ่ง
โอ้โหมาจริงด้วย
คุ้มปะเนี่ย
คุ้มดิ
ยิง
คุ้มดิ
ยิง
หมดบาสไปแล้วนะแฟนทอมนี่ตอนห้าเลยนะ
เออว่า เออว่าสามความใน turn เดียว
เออ คว่ำทีหน้าคว่ำ
หาความอย่างนั้นดิ
อื
เอาแล้วครับได้ทิ้งเพื่อ twin ได้นะครับจังหวะนี้ครับ
ม
เฮ้ยแข็งแกร่ง
เนี่ย ลง
เขาจะลงมาขู่เพิ่ม
ไปลงมาคูเหรอ
หนึ่ง trigger หยุดโลก
ลงนี้
เฮ้ย turn ต่อไปผมปิดได้เลยนะบางที
อ่าฮะ เฮ้ย
อ่าใช้ skill
ก็ลองดูทำให้เขาเห็นไหม
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือ ทิ้งหนึ่งใบในมือ
เพื่อได้ double drive โอ้โห ทิ้ง Phantom เลยเหรอ
ใช่มีเยอะ
ตีเลยหนึ่งหมื่น
ไม่ป้องกัน
เพราะไม่มี
double คีเหลาไม่เอานะ
draw trigger
ดอสองใบแล้วนะ
เติมมือให้เขาอีก
โอเค
หนักอะข้างนั้นอะยี่แปดเลย
อ่ะตียี่สิบแปด
หนักหนัก โอ้โหตัวเล่นทางนั้น
ผ่านตา
มาเลย
คืนของผม stand and draw
ชิง
ไลโต
เชี่ยว
Golden
บีสเทมเมอร์
yes Excel
ชื่อโคตรโคตร basic อะ
อันนี้ก็คือใน turn คุณนะคุณมี unit ห้าใบ บวกสามพันแถวหน้าห้าใบนี้คือนับตัวเองด้วยใช่ไหม
มันว่า ไง unit ใช่
unit unit อ่า unit
ผม
unit นี่คือ vanguard ด้วย
ใช่
เข้าใจถูกมา
vanguard ก็คือ vanguard ใบเดียว
ตลอดสินะ เทคเร็วคือเมื่อลงสนามนำเรืออ๋อ perfect อีกแล้วมือพอหนึ่งแบบนี้ผม
เอาเราจะรับยังไงครับจังหวะนี้
ชอบเลยนี่
ยังแอบงงนะแอดมินบอว่าในการงานแข่งล่าสุดที่ผ่านมาไม่มี deck ที่เก่งขนาดนี้เลย
พอเมื่อกันนี้เข้าสู่
อ๋อ
มีไอ้นี่แทน
สนาม ดูการ์ดสองใบบนสุด
<laughs>
แบบ meta ไม่โผล่มาแต่เป็น
ดูการ์ดสองใบบนสุดและนำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่โอ้ my god
ใช่เลยสามารถหรือเปล่า
ดูการ์ดสองใบบนสุดและนำการ์ดหนึ่งใบ
และนำบังคับไป
ที่เหลือไว้ใต้กองอ่า
โอ้โหเราฮิวได้กองหนึ่งใบละ
ไอ้ฟอนต์นี่มันสำคัญกับคุณนะ
ไม่จำเป็น
ซูเรียคอฟอนต์ออกมา
call อลิส skill อลิสก็คือเมื่อลงสนาม call เผ่าเวอร์คือรอยจาก soul แบบแบบหาอะไรเข้าสู่หนึ่งใบก่อน call นี้ก่อนตอนแรกอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็ call อลิสอลิสก็คือเมื่อลงสนาม
เอาบุคลอย
call เวอร์คือรอยอ่ะ call ตัวนี้อันนี้ก็คือเมื่อลงสนามจาก soul คุณ สามารถนำอ่ะมันบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ rear guard ของคุณเข้าสู่ soul เพื่อ call ก็ไม่ใช่เกรดสองในแถวหลังบังคับไหมไม่ใช่ไหม
ก็จ่ายคอร์สถ้าไม่จ่ายก็ไม่จ่าย
อ๋อถ้าจ่ายคอร์สก็อันนั้น
ใช่ไหมจ่ายคอร์สด้วยการนำ rear guard เข้าสู่
ถ้าไม่จ่ายก็คือไม่ทำก็ได้ถูกไหม
soul
เย่
เออแล้วจ่ายก็คือเอาพวกนี้เข้าเข้า soul
อ่ะ เอา rear guard เข้า soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองเอานี้เข้า soul
เออ
เพื่อ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองในแถวหลังผม call อันนี้
โอเค
อืม
เทคอันนี้เมื่อลงสนามจาก soul เอ้ยเมื่อลงสนามจากมือ
เฮ้ยจากสนามไหมอ่ะ
จากมือจากมือ
ใช่ไงมันลงจาก soul ไงก็ไม่ได้อะไรไง
เออไม่ได้เออ
อ๋ออ๋อ
อ่าแล้วก็ในกี้การ์ดที่เข้า soul คืออันนี้มันบอกว่าเมื่อนี้เข้าสู่ soul
อืม
สามารถ soul blast การ์ดที่การ์ดการ์ดไอเนี้ย
กัดตัวเดียวตัวมันอะ
เออ
ใช่เพื่อ soul เพื่อ call จาก soul หนึ่งใบและสามารถนำตัวนี้เป็นค่า cost ได้ก็คือนำตัวที่เพิ่งเข้าอ่ะถอดเป็นค่า cost ได้เข้าใจไหม
อ๋อเออตัวเองอ่าตัวนี้
เอาตัวเองออกมาได้
ใช่นำตัวเองลง
อ่าแล้ว
drop
ถอดปุ๊บ
ก็ได้ได้ได้ถอด
อืมนี่อ่ะนี่
โอเค
อ่าแถวหน้ามีแล้วอ่าแล้วก็ในกี้มาลงสนาม unit นั้นบวกห้าพันคือตัวนี้บวกห้าพัน
แล้วแถวแถวหน้าตอนนี้บวกสามพันอแล้ว
ใช่แล้วก็แถวหน้าบวกสามพันเพราะว่ามีอันนี้อยู่
อ๋อ อันนี้บอกว่าอะไรเมื่อ
วงตรงกลางเลย
อ๋อมาเอาคอลเบอร์เกอร์ร้อยใช่ไหม
ใช่ call อันนี้แล้วอันนี้ก็ดูเลยตัวนี้เข้า
คอตัวนี้
soul เพื่อ call ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็สามารถ soul เพื่อเอาตัวนี้มา
อ่า อันนี้สามพันทั้งสนาม
แข็งแกร่ง
สามพันอนะตอนนี้
เริ่ม
อืม
ตี van สิบสองขอห้าพัน
ตายไหมเบา
ห้าพันห้าพันห้าพัน
ใจเย็น
ไม่บูทด้วย
เผื่อมีมีเวฟไหมผมว่านะ
น่าจะ
หนักนะพี่หมอไอ้บอกว่าหนักเองแพ้
น่าจะ ตีเวไม่ได้นี่หนักสุดตี van สิบอ่าอ่าบวกสิบห้า
อันนี้มันมันทำอะไรได้นะทีได้ไหม
อันนี้ก็คือเมื่อตีเมื่อจบการต่อสู้สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเพื่อนำเข้า soul และ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสาม
อ๋อคอได้อีกรอบนึง
ใช่สิบสองบวกห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ขอมือหนึ่ง
มันจะแรงเรื่อยๆนะอ่ะอ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ใช่
ตี van ยี่สิบสอง
แวนยังไม่ตีนะแวนยังไม่ตี
ยี่สิบสอง
แม่ยี่ยี่สิบห้าบวกสามพันด้วย
ยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้า
ใช่ ขอสองหมื่นเลยอะรอบนี้
หนัก
อันนี้ปล่อยต้องปล่อย
ช่วยโอ้โหทิกเกอร์ว่ะ
คริติคอล
อุ้ย
โชค
ดวงชายคนนี้
โชคดี
นี่ปึ้ง
อลังการงานสร้าง counter blast หนึ่ง soul อ่ามันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ
สกิลนู่นป่ะ
สองหมื่น
ใช่สองหมื่นใช่ไหม
โอ้ย
call การ์ดที่ไม่อ่าผมต้อง soul blast หนึ่งก่อน call นี้ เพื่อ call อันนี้มา
ไม่จำเป็นต้องฮิตเลยใช่ไหมอ่า
ใช่มันจะเป็นต้องฮิต
ตัวนี้มีอะไรไหม เข้ามา
ไม่มีอะไรแต่มันบอกว่าเมื่อสามารถตีสามารถนำ rear guard เข้าสู่ soul เพื่อบวกสามพันได้ เข้าใจไหมใบหัวยังไม่ตีเทีย
เนี่ย
อืมอืม
ไอ้นี้ อ๋อยังเหลือโอเคตี van
สอง
สิบเก้าบวกสามพันยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะห้าพัน
โอเค
อุ้ย
หมดมือแล้ว
รีดมือไปเรื่อยๆ
ก็ยังไม่สามที
อันนี้ตีสิบห้า อ่าอันนี้แปดแปดเท่านั้นคอสามารถ counter blast หนึ่งนำการ์ดหนึ่งไม่เข้าสู่ soul เพื่อ call การ์ดไม่เกินสองใบเหรอ
นั่นน่ะมันมันคอมาอีกสอง
อันนี้อันนี้จะขอได้อีกสองตัว
แวนจะคออีกสอง
ใช่
<laughs> ใช่บอกแล้วนายูไม่มีใครเอาลงได้ยังไง
ผมเล่นพลาดไปนิดนึงแต่ช่างมัน
เออ
อ่ามันโคมถ้าคอสองอัน
แล้วก็เอาอลิสมา
ใช่แล้วอลิสออกมาอีก
นี้อันนี้จะคอเพิ่มมาหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> พี่หมอบอกนึกภาพออกเลย
อืม ตี vanguard สิบห้า skill counter blast หนึ่งอ่า
สิบห้าตีไม่เข้านะอ่า
ใช่สิบห้าตอนนี้สิบห้า counter blast หนึ่งนำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul
จากมือเหรอ
อืม
ใช่จากมือ แล้ว call การ์ดไม่เกินสองใบ
และ
อืม
สุดยอดเลย
คอมานี่จะดูตัวเก่ากลับไปไหม
เอาไม่ไม่ดูดใช่ไหม
ไม่ดูดไม่ดูดหายแล้ว อืม ก็จังตีเข้าอยู่ถ้าตรงนี้ ชึบ อ่ะ call มาก่อนนะ ยังไม่ใช้เทค
อ่าขอขอให้ครบสองตัวอ่า
คอยครบก่อน
คออ่า และเทคอลิส
อ่าเลือกอลิสก่อนใช่ไหม
ใช่ไม่มี
เอาแล้วเนี่ยไนโตเอาไนโตก่อนดิแล้วค่อยเผื่อเจอก็ได้อลิส
ไม่ไม่มันต้อง call เสร็จก่อนไหมหรือว่าเลือกก่อนได้อะ
ไม่ก็เลือก
อ๋อสองตัวนี้มันเลือกได้ก็ขอให้เสร็จก่อนไงก็ตัวนี้มันมา
ก็เลือกว่าใคร run ก่อนก็ได้ก็เอาไนโตก่อน
อ๋อ
เออ
ก็ได้เผื่อ
เพราะมันไม่เข้าสู่หนังเหมือนกันใช่ไหม
เออมันแตะพร้อมกันก็เลือกตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่
สุดยอดครับพี่
โอเค
ไม่มีครับ อ่ะ ก็ต่อได้เลย อ่ะ ตอนนี้สิบห้าพี่ไม่เข้า
โอเคอ่าไม่เข้า
ตอนนี้หนึ่งไลน์นะ
ไหนเดียว
เอาวัดเปล่า
ไรเดียวเนี่ยแหละ
ไปเลยเปี้ยง เปี้ยงโอ้โห
โอ้ยฟอน
เรียบร้อยเปล่า
โอ้ไม่เจอทิกด้วย
เออ
เอาบวกอีกหมื่นอีกหมื่นเอามาบวกหมื่นอ๋อแถวหน้าบวกหมื่นสามแถวหน้า
อ๋อ โอ้ฟอนด้วย
อ่า อันนี้ อันนี้สิบเก้า สิบเก้าบวกสามยี่สิบสอง สามหมื่นสองแวน
แรงเวอร์
สามหมื่นสองนี่สองหมื่น สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าหรอ
ยัง
อ๋อแต่ฟอนต์ตัวที่มาใหม่ก็จะไม่ได้บวกแล้วใช่ไหม
อ่า
ใช่ เอาไม่ได้บวกมันบอกว่าบวกแถวหน้านะ
ไม่เพิ่งได้เพิ่งได้เมื่อกี้เปล่า
ไอ้แถวหน้าไงไม่ใช่ front trigger ไงอันนี้ได้บวกได้บวกแต่ตัวที่ใหม่มาจากอลิสไม่ได้แล้ว
อ๋อใช่ ฟอนฟอนอ่ะมันมาอ๋อใช่ใช่ใช่
เออเออ
อ๋อ มันไม่แต่ตัวนี้ยังได้บวกอยู่
ไม่มันบวกเฉพาะที่เห็นเอาง่ายๆ
เออ เออ
ใช่ไงแต่อันนี้มันตลอดเนี่ยมัน
ที่มาใหม่
เออเออ
อ่า
ยืนค้าง
อ่า
อ่า ถ้าไอ้นั้นผมจะตีเข้าบอกว่า
อันไอ้ skill skill อันนี้ที่มันออกมานี่คือเมื่อตีใช่ไหม
สิบเจ็ดสองหมื่น ใช่
อ่าแสดงว่าอันนี้ก็ได้รับ front ถูกไหม
เออนี่ได้รับ
โอ้โห
แวนตี
แรงจัด บูทป่ะ
แป๊บหนึ่ง สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าแวน ไม่บูท
วู้
อ๋อแล้วเราจะเรียกได้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่สามารถเลือกได้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
สิบสอง
เกินไป
ยี่สิบสอง
อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า กาดหมื่นเหรอไม่กาดไม่กาด
โอ้
สามหมื่น
พี่หยุดไปแล้วจะคุ้มเปล่าสามหมื่นตีถึงอ่ะ
ไม่ถึง เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเข้าโซ เพื่อคอกันในโซที่ไม่ใช่เกรดสาม คอตัวนี้
มันต้องถอดโซหนึ่งด้วยไหม
สกิล
ใช่ มันต้องถอดโซหนึ่งผมถอดนี้
โอเคโอเค
อ่า อันนี้ อันนี้ก็สามารถเอาออกเพราะว่ามันไม่บวกแล้ว ผมก็จะสิบเจ็ด ยี่สิบสอง อ่ะผ่าน turn แล้วก็ถ้าใน turn คุณไม่มีนี้อยู่ไงเดี๋ยวไม่มีการ์ดที่หงายอยู่
อืม
เกือบแตก
อุ้ยเป็นไง
คนชิคโม คนอื่นนี่ไม่ใช่เกอร์ทิกเกอร์เลยที่ผมเล่นอ่ะ
เออ เออมันสาม damage อะ <laughs> เนอะ
คนอื่นตายเลยมันยังไม่มีเกรดสามเดียว
ใช่
เออ
ใช่ไม่ถ้าด้วยหมอรายแรกไงรายแรกใช่ไหมเรามาเจอแพ้เลย
ผมต้องเอาลิเข้าโซมันมันเป็นตัวเล่นไง
เออ
อืมอืมอืม
สามออกอ่า
อืม
โจออกมาดาร์กดิเคเตอร์
อ่า
จริงด้วย
แฟนทอมบัสเตอร์
เดี๋ยวผมบอกแล้วดาร์กดิเคเตอร์ไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
มัน
อย่า
เห็นไหมแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันไม่ทันเพื่อนเขาเร็วกว่าเจออควาแห่เหมือนกันอะ
อืมอืม
เออเออเออ
อควานั่นก็เกินเหมือนกันอะแห่หนัก อืม
อุ้ยเดี๋ยวนะมีจริงด้วยคอพี
มาแล้วดาร์กดีเค
retire สามตัว
จีเลยเหรอ
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ คุ้ม
ต้องความกี่อ่ะ
ความสาเอาความหนึ่ง
ความหนึ่ง แล้วก็ retire สามตัวหนึ่งสอง
งั้นเทคก่อนงั้นกูก่อน
แล้วก็
อ่ะไม่ขอนี่ตรงนี้มันดีกว่าค่ะ
ไอ้นี่ตีแรงเออสลับไปดิ ไหนๆก็ถูกกินอยู่แล้วใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ไหนๆก็ถูกกินอยู่แล้ว
อันนี้เลย
คอใหม่ป่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะอืมนี่พีจีไปหมดแล้ว
โว้ วพอปิด โว้วโว้วโว้
สามตัว
อ่าแล้วผมเลือกอีทาสามใบใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาเลยครับ เนี่ยมันน่ากิน
ชอบ
พี่คำนวณไม่ได้เลยตัวนี้บวกเท่าไหร่ช่องว่างที่ต่างกัน
เนี่ย อ๋อ
<laughs> ไม่ต่างกัน มากกว่าไม่มีมากเลย
ไม่แล้วมันมันถ้าแบบนี้มันจะถือว่านับไหมเพราะมันก็เป็นช่องว่างจำมันจะถือว่านับไหม
อ๋อเออใช่มีสี่ช่อง
ไม่ไม่แบบแบบแบบนี้มันจะถือว่านับใช่ไหม
นับ circle ด้วย
ไอ้จำจำนวน การ์ดที่มากกว่านี่มันถือว่ามี rear guard สองใบอันนี้ก็ rear guard สองใบ
อ๋อแต่ผมเป็นแบบนี้งั้นก็สี่ใบ
อ๋อก็คือไม่มากกว่า
ใช่ไม่ได้มากกว่า อืม
เอ้าเท่ากับว่า
เอาไม่ได้เบิกตามช่องว่างเหรอ
ไม่ไม่ได้บวกเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่มันบอกสมมติมันมันจะเป็นแบบนี้เวลาเวลานับอะมันจะตีก่อนแล้วมันจะหอกหอกคู่อะเนี่ย
มันนับจำจำนวน monster จำนวน
ใช่ ใช่
rear guard ไงก็เนี่ยมันมีเท่ากันไง
ถ้าเท่ากันเทคก็ไม่เกิด
เออที่เท่ากันก็ไม่ได้ power
โอ้โห
โอ้ยเท่ากับคอผิดเพราะวันนี้ไม่ได้แต่เขาก็หาทางตีข้างอะนะ
กูอะไร ให้ดับเป็น
มันสองคีย์ใช่ไหมนี่
เออนี่สองคี
มันบอก
แล้วคอพีจีมาขนาดนั้น
เออ
ลงไปเลยหมดละ
หมดแล้วเทไปด้วยจังหวะนี้
อุ้ยแต่เทอมที่แล้วพร้อมกันเลยนะถ้าอันนั้นยังไงยังไงก็รอดอยู่แล้วแหละ
อืมเอาตีตีตี
สองคีย์ใช่ไหมตัวนี้
อ่าสองคี
พีจี
เออไม่มี
ทิกเกอร์ไม่มี ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ในมือกี่ใบนะ
สองใบ
อ่าตีอ่าตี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 
แล้วของเล่นมันอยู่ในโซน
สิบ
เอ้ยเสพได้เหรอตีนี่
ไม่สักเคสกิจสองมันเจ็บได้ไม่ใช่เหรออ๋อมันไม่พอมันหนักเกิน
เออ power ตี
อ๋อนี่บวกพลังแล้วต่างกันแล้ว
การ์ด
เฮ้ยเท่าไหร่บวก
อันนี้ อ๋อเออเออกัดหมื่นห้านะ
สองสี่หกแปดสิบบวกไปหมื่นหนึ่งไม่
อันนี้บวกบวกบวกหกพันเอง
ก็หมื่นห้าพอ
เป็นหมื่นหกเออเออขาดเลย
มือสองใบเช็คได้เลยนะเมื่อกี้
อ๋อนับอย่างนี้ไงสองใบอันนี้ใช่ไหมก็ใบละสามพัน
มันมันต้องดูว่า เออใช่ เออมากกว่าใช่ก็หกพัน
โอ้แสดงว่าคุณดิว
ถ้าเกิดถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามศูนย์เลยอย่างเงี้ยเรามีห้าอย่างเงี้ยก็ได้เยอะ
บวกไปเยอะเกินไป โอ้ใช่ใช่ใช่
ไม่มี worker เลยอันนี้
คุณจะ worker อะไรเขาจะไม่ work แล้วเนี่ยมือที่ก็เห็นไปแล้ว
<laughs>
เออเออ
หลายใบเปล่า
ไม่มีนี่แล้วมือวันนี้ผมจะรอดไหมนี่เขาเสียตัวหนึ่งตัวจากการคำนวณของผมนะ
คือมันก็ wave หนึ่งอ่ะพี่คือ turn นั้น turn หนึ่งอ่ะ
อืม
อื
มันต้องเล่นให้สุดแล้วเอาให้ตาย
ม
อืมเอา turn เกียร์สามนะ
เอา พอถ้าพอเอาไม่ตายปั๊บมันจะไม่มีของมาเล่นแม้แต่ของจะกัน
โดนยิงหมดแล้ว
แต่อย่างน้อย skill ของมันก็เรียกออกมาประเด็น
อืม
Yes wisdom
ถ้าพี่ได้ trigger สักเม็ดหนึ่งอ่ะก็คือนั่นเลยแต่ไม่มีให้
Yes ต้องเช็คคิว อื
ไม่มี trigger แล้ว
ม
อันนั้นหมื่นสามเอออันนั้นยังไม่ถึงมันต้อง rear guard ห้าใบใช่ไหม
ใช่ ไม่มัน unit ห้าใบ
unit ห้าใบ
ยังไงก็ไม่ถึงเลยถ้าสี่ใบ
ไม่ถึง
ต้องเก็บมือไว้หนึ่งใบเพื่อจะใช้เทค อืม
อาซากะ
อาสกะอีกแล้วอีกแล้ว
เนี่ยตัวเล่นเลย
ไม่มีเวิร์คเกอร์รอย ก็
คือเล่น deck นี้มันต้องเข้าใจเทคค่อนข้างมากหน่อยอ่ะมันมันไม่ใช่ deck แบบที่เล่นตีตีตีบวกพลังบวกคีอันนี้มันเล่นง่ายไงอันนี้เล่นง่าย
อืมอืม อ่าเออเออนี่เล่นง่ายนะ
อ่าอันนี้มันจะซับซ้อนยิ่งมูลายิ่งรู้สึกลำบากใจที่จะเล่นรู้สึกแบบอะไรวะ
ดีที่ผมเล่นได้
<chuckles>
เอาได้อย่าทำให้มันเสียเวลาคุณ
Attack
โอ้ยะเขาอยากได้ห้าใบ
เออ
ไม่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 ถึงห้าทีไม่เข้าไม่ใช่อะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตีแว่นสิบเจ็ด ห้าพันก็หนึ่งได้แล้วนี่อ่ะ skill มาตีก่อน
อืมอืม
หมดมือแล้ว
เข้าโซ่
เรียบร้อยเข้าไปแล้วครับพีจี
และกอการ์ดไม่เกินสองใบ ไม่ติดเวอร์เกอร์โรอย่างนั้นหรือ
เออ
เออผมอยากรู้มันมันก็ไม่ติดอยู่ดีตอนนี้ โอ้แล้วดอได้ trigger ด้วยผมนี่โคตร อ๋อแบบนี้นี่เองเล่นพลาดไปแล้ว
แพ้นะ
โฟกัสเวอร์เกอร์ร้อยไม่เกินหนึ่งใบบ่มี
อ๋อมันคอได้สองใบใช่ไหมอันนั้นอืม อ๋อก็ห้าใบเลยนี่นา
ใช่นี่ก็ห้าก็บวกแล้วนี่
เออ
อยู่ในห้าใบ
ไม่ไม่มันไม่มีเวอร์เกอร์ลอยไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงก็อยู่ในห้าใบไง
ไม่ใช่แวนอ่ะมันบวกสามพัน
หนึ่งอ๋อห้าใบแล้วนี่หว่า
เออก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกว่ามันห้าแล้ว
เออ
มีเกรดสอง อ๋อแต่ผมก็นั้นได้อยู่ดี
เออเออ
แบบนี้เลยเอาให้หนักไปเลย
อ๋ออย่างนี้
ตีแวนอ๋อก็จะกลายเป็นว่ามันจะกลับมาบวกสามพันก็สิบแปดสองหนึ่ง
เออ สองหนึ่งเออตายนะไม่ไม่การละไม่การละ
หมื่นหนึ่งก็หนึ่งได้อยู่ดี
เปียง เปียงโอเคเอาฮิวโอ้โหโอ้โอ้
ต้องใช้ฮิวละ เอาได้ฮิว
my god โอ้โอ้โอ้
เออ
my god โอ้
เออเออเออ
นี่แหละการเล่นแห่งจิตวิญญาณ
โอ้
ตีบวกหมื่นอือเป็นต้อมบวกหมื่นไปหน้าไป
เออ
ขี้โกโอ
สมแล้วที่เป็นไซคอเรียนี่มันอะไรกัน
จะชนะกันแพ้คนเลย
ยังคุณยังมี damage
มันตีไม่เข้า
เอาเดี๋ยวเขากินสามแต่เดี๋ยวเขาตีสองคี
นี่ไงก็ตี rear guard ได้ไง
ไม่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 ผมกำลังคิดให้มันทำยังไงก็ได้ที่ผมถึงจะตี
ไม่มีสมการอะไรแล้วคุณสมการของคุณมันจบลงแล้วตั้งแต่เช็ค trigger วืด เจอเขาฮิวใส่เลยยังไงล่ะโอกาสรอดยังมีอยู่
ก็วืดกลับไงนี่ก็วืดกลับ
วืดกลับ เอาอย่ากลับกลวนอยู่อีกบ่าวนี้
อืม
เป็นไงล่ะยืนหมื่นด้วยแถมรอด
เขาสเตวัสมุด
เคาน์เตอร์วัตหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกินสามกินคุณสาม
อืมกินสามอย่างนั้นหรือตี
อืมอืมได้ได้
พี่บอกอะไรก็ได้จังหวะนี้
เออ
สองหมื่นยี่สิบสอง
ตีไม่เข้า ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ตีแวนยี่สิบสาม
ยี่สิบสามห้าพัน
yes
อืมห้าพัน
นะ
ว่าแล้วยอมกันแล้วเก็บไว้ใช้สองวันนั้นเอาไว้
ว้า
โอ้
มันก็ต้องกาดกาดไว้ไม่งั้นกาย
เออ นี่มันอะไรกัน
ไอ้ยา
การต่อสู้แห่งโชคชะตา
ไอคนเช็คโม
draw
trigger ผมไม่ไอเลยนี่รอ trigger นี่มัน
โอเค ตีแห่งความมืดมาฮะจ่ายหนึ่ง counter blast call การ์ดเกรดหนึ่ง
โอ้ยชาลอน ร่างกายมันเจ็บชีต
เอา เออเออ unit unit นี้ได้บวกห้าพันใช่ไหม
ใช่
เอา
ใช่ทาง
แต่มันก็ต้องกินสามอยู่ดีอ่ะ
เออเออเออ
ทางนี้ห้านะทางเพลสาม damage
โอเคได้จั่วใบหนึ่งนะ
ไอ้โยนอย่างงี้
อันนี้ถอด soul หนึ่งได้หงาย dam คืน
โอ้โห
ขี้โกง
แล้วแดมไปทำอะไร
ไม่รู้วัดดวง
เอาแดมมากิน
โอ้
ได้ได้
เจอไปหนึ่ง
ก็ต้องโคไปสู่ชีวิตแล้วแหละจังหวะนี้
โอ้ โห
เดี๋ยววันนั้นดอชิ
ดอฮิวไปเลย
รอฮิว
<laughs> ดอ
สองทีก็รอดอ่ะไม่รอดนี่หว่าเพราะเขาจั่วนะ
เออกระบุกสองคีอ่ะเออเอาดิ
ใช้ตะกิวไหม
วิ่ง
ต้องใช้ไม่มีไม่มีอะไรให้เลยแล้ว
โอ้ว่ะเล่นเหแล้วนี่
ไม่มีของแล้วต้องใช้
อ่ะ
เฮ้ย
กินสามตัว
อ๋อพี่ไม่มีเกรดสามในโซใช่ไหม
ผมกินสามตัวสินะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ยิง
ใช่
อันนั้นเก็บในโตแจ็คเกอร์
เก็บในตัวแจ็คโก้
มือเขาสองใบกับสาม damage ที่เหลืออยู่จะเอายังไง
อ๋อ
พิกเกอร์ทิกเกอร์เปลี่ยนโลก
มัน
อันนี้มันบวกไปอีกหมื่นห้าไหม
ใช่ใช่บวก
นี่บวกอีกหมื่นห้า
พี่พี่ทดไหมมันมันจะได้จำ
หมื่นห้า
โอเคหมื่นห้า
ได้ มีคีหนึ่งด้วยเอาคีมาอุ้ย
คีด้วย นี่
อ่า
ไม่ไม่อันนี้ห้าพันอันนี้มันหมื่นห้า
อ่าอันนี้ห้าพัน
โอเค
อืม
ใช่ไหมนี่บวกห้าพัน
อ่า
โอ้ยตัวกลาง
นี่ตีเลยสองหมื่นสาม
โอ้สงสารกันแล้วด้วย
ก็สิบสามบวกที่บวกไอ้นี่ไง
<laughs> โยนมาให้หมด
สิบห้าอ๋อเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสาม ก็หมื่นสามไงมีฟอส
นี่มีเซฟอยู่
ยี่สิบสอง
แล้วไป
ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ด
อ๋อ
พอเปล่าไอ้หนูวัดขี้ไหมพี่วัดขี้เปล่า
ต้องต้อง
วัดชี้แล้ว
ต้องเป็น trigger อ่ะ
อ่ะ
trigger ปล่อยนะ
ปล่อยแล้วด้วยพลังชีวิตเออเออ
โอ้ โกง
ฮิว
โกง
ฮิวคืนไปเปิด damage check
ไม่ไม่ได้
เออ
โอ้โห
เรียบร้อย
ถ้านี้ตีก็สกัดได้
โอ้โห
ผมว่าเขาขี้โกงผมแล้วนี่
เอาแล้วเรียบร้อย
อันนี้นี่ trigger โยนใส่นี่
เรียบร้อยนี่คือพลังของชุดนี้นะอ่ะพี่หมอ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ผมจะชนะอยู่แล้ว
subscribe ได้นะครับอันนี้ก็ชุดของ Shadow Paladin เนอะก็ ซื้อกล่อง บี ที ศูนย์สอง กับชุด ที ดี นะครับก็จัดได้เลยส่วน เพลมูน ก็ บี ที ศูนย์สอง ก็สี่กล่องก็จัดได้เลยเหมือนกันนะหรือว่าถ้าอยากจะเล่นแค่
ใช่
clan ใด clan หนึ่งก็แบบแยกก็มีขายเช่นกันนะครับ
โอเค
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้วันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอ้